อดีตวีเจหน้าบาร์บี้ ทักหน้าคล้ายวิกกี้ภรรยาเวียร์ ล่าสุด ดร.แอนนี่ ทรัพย์เสริมศรี ผู้ประกาศข่าวช่อง เจ็ด แจ้งเกิดบทน้องถุงแป้งเพื่อนกบสุวนันท์ ถ้าใครที่เกิดในยุคของการฟังเพลงทางช่อง เอ็ม ที วี ไทยแลนด์ คงจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตา ดร.แอนนี่ เลิศอัษฎมงคล อดีตนักแสดงพิธีกร วีเจทางช่อง เอ็ม ที วี ไทยแลนด์ และผู้ประกาศข่าวช่อง เจ็ด ที่ออกจากวงการนานหลายปี นับตั้งแต่แต่งงานกับเล็กสมบัติเลิศอัษฎมงคล สามีนักธุรกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งที่เป็นที่ฮือฮากับสินสอดมูลค่ากว่าร้อยล้านบาท และในวันแต่งงานเธอก็สวยหวานดังกับตุ๊กตาบาร์บี้ ปัจจุบัน ดร.แอนนี่ในวัย สี่สิบหก ปี เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งของน้องแองเจลิน่าวัย สิบเอ็ด ขวบ และเธอยังเป็นที่ปรึกษาด้านนักจิตวิทยาเด็กจากความชอบที่อยู่กับเด็ก ทำให้เธอตัดสินใจเกี่ยวกับทางด้านนี้ นอกจากนี้เธอยังมีสถาบันสอนภาษา Baby Language by ดี บี แอล Thailand และยังเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษและสอนบัลเล่ต์ให้กับเด็กๆ ผ่านไปกว่า ยี่สิบสาม ปี ความสวยหน้าเด็กของดร.แอนนี่ ที่หลายคนบอกว่าเมื่อก่อนเคยสวยยังไง ตอนนี้ก็ยังสวยอย่างนั้น จะเปลี่ยนไปขนาดไหนตามมาค่ะ เคยดูเรื่องด้วยแรงอธิษฐาน เล่นบทถุงแป้ง เป็นเพื่อนพี่กบสุวนันท์ หน้าตาน่ารักทันสมัยเข้ากับยุคนี้มากๆ แถมเป็นผู้ประกาศคั่นรายการในตำนานช่องเจ็ด ถุงแป้งด้วยแรงอธิษฐานในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดตลอดกาล ไม่มีเวอร์ชั่นไหนจะสู้เวอร์ชั่นกบตัวได้เลย เป็นดาราที่หน้าตาน่ารักและมีเอกลักษณ์ แต่งานละครกลับน้อยมาก และเป็นนางเอกเรื่องเดียว ย้อนไปตอนข่าวดังสมัยนั้น ฝ่ายชายเตรียมมาต้อนรับว่าที่สะใภ้คนใหม่ ด้วยสินสอดมูลค่าไม่ใช่น้อยๆ เริ่มจากแหวนเพชรสองกะรัต สำหรับใช้ในการแต่งงาน ชุดเครื่องเพชรน้ำงามครบชุดอีกหนึ่งเซตใหญ่ ที่ดินทำเลทองที่จะใช้สร้างเป็นเรือนหอ รวมถึงที่ดินย่านธุรกิจอีกหลายสิบไร่ ให้เป็นของขวัญวันแต่งงานกับคู่บ่าวสาว ซึ่งของมั่นที่ว่ายังไม่นับรวมเงินสดที่สาวแอนนี่ขออุบ เพราะไม่อยากให้หลายๆคนมองว่าเห็นแก่เงิน เพราะทั้งสองคนรักกันด้วยใจ รักในความเป็นตัวของตัวเอง ส่วนชุดแต่งงานของสาวแอนนี่ สั่งตัดจากห้องเสื้อคูนิต้า ผ้าที่ใช้ตัดชุดแต่งงานสั่งตรงมาจากประเทศฝรั่งเศส เป็นผ้าไหมสีครีม พร้อมประดับด้วยคริสตัลราคาหกหลัก สาวแอนนี่เปิดใจถึงความรักของเธอกับหนุ่มเล็กว่า เริ่มจากการแนะนำให้รู้จักกันของเพื่อนรุ่นพี่ ซึ่งแอนนี่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าท่าทางเซอร์แต่งตัวสบายๆของแอนนี่ ได้สร้างความประทับใจให้กับหนุ่มรุ่นพี่ที่เพิ่งเจอกันแค่ครั้งเดียว และหลังจากที่พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้น แอนนี่จึงมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้ดีพร้อมที่จะร่วมสร้างครอบครัวได้อย่างเข้าอกเข้าใจ แม้ระยะเวลาที่ศึกษากันจะเพียงแค่หนึ่งปี แต่ความดีที่เสมอต้นเสมอปลายที่ฝ่ายชายมีให้นั้น ทำให้แอนนี่ยอมสละโสด หลังจากแต่งงานแล้ว แอนนี่จะลาวงการบันเทิง เพื่อมุ่งมั่นกับการเรียนปริญญาเอกให้จบ พร้อมทั้งเตรียมตัวทำหน้าที่แม่บ้านให้กับว่าที่สามี และพร้อมที่จะมีทายาทให้ฝ่ายชายหลังจากแต่งงานหนึ่งปี